มาเบิ่งเอาเด้อ
อืม อืม
ยัง
โอ้ยจะเช็ดอะไรนักหนาเธอ พอแล้ว อันหายอ่ะ
แล้วกูเออกินข้าวกันตายละ
อืม แซ่บๆน้ำก่อนนะจ้า
ฮัลโหลอ่ะ
พอแล้ว จะเช็ดอะไรนักหนา
กินไข่ลูกอ่ะ
ไม่กูนึก
ไหน
อืม
ว่าไก่ไม่กลับเขาไม่รับโทรศัพท์กูไง
กินข้าวไข่อ่ะ ให้คนดูแล้ว
ไหนบอกเลยแซ่บๆจ้า
กินทอดไข่ให้คนดูแล้ว
ผลสุดท้ายกูจ่ายกลับเข้ามากูบอกดีนะไอ้ขวัญไม่ตื่นขึ้นมา
มาเด้อกินทอดไข่น้ำกัน
กินมือคือเก่า
ถ้าตื่นขึ้นมาก็ตาย
จังลูก
สองทาง
อร่อยไหม
หัวกูงงเลยนะสองทาง
อืม ใส่มะกอกอร่อยมาก อืม
จากเปล่า
กินข้าวด้วยนะลูก
กินกับไข่ อืม กินแบบว่าข้าวเหนียวกระทอดไข่ร้อนๆพี่น้องเอ้ย อืม
อืมสู้อ่ะ
โอ้ยร้อน
ก็บอกดิ
อืม
เดี๋ยวเอาเอา ตัวยาวให้หน่อยดิ
ก็เป่าสิครับอ่ะ
ตัวยาว
อืม นี่เขาใส่มะกอกมะกัก
วอน วอนไงวอนเดี๋ยวก่อน
อืม
เอาตัวยาวอย่างเดียว
กินลูก
กับมีช้อนน่าจะใช้มือ มันไม่กินอ่ะอะไรอ่ะ
อืมร้านมีคนเยอะ
เอาลูกอ่ะ
ยาวแค่ไหน
เอาลูกอ่ะ เรียกกินข้าวด้วย
เออกินไข่เจียว
อันนี้ไข่เจียว
ขวัญ
เลย
ข้าวนี่
ไม่จัดการเนี่ย
อันนี้อ่ะ
อืม
เอาผักยาวผักยาวให้หน่อย
อืมเขาจะกินเอง
ยาวไม่สบายไง
เขาจะกินเองไม่ต้อง เพียงหายหายร้อนแล้วกินเลยลูก
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
อืมจากของร้อนๆเลย
เออไปเปลี่ยนกล่องเสียงเหรอ
หวาน จิบฟัน
ค่อย ใส่เลือด
อืมกินแล้วลูก
เย็นบ้านที่บ้าน
อร่อย
อืม
กินพร้อมกัน
เออกินพร้อมกัน
ไม่นะ
กินพร้อมกันอร่อยพร้อมกันแซ่บพร้อมกันเลย
เอาเลือดนะ เยอะ
เอาผักไหมอืมเอาผักไหม
นี่กินไข่ด้วยลูก
โอ้ย ทั้งร้อนทั้งแซ่บ อืม กินอย่างกินข้าวแล้วนะลูก อืม
ไปกินไข่ด้วยลูก เอางั้นพ่อไม่พาเข้าเซเว่นนะ
ส้มตำใส่มะกอกนัวครับ
ตาตัวนะ ความแบบเรื่องเดียว
อืม กินไข่กับเออ อืมเอามา อุ๊ย ไข่ร้อนๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว มือเยอะเลย
เยอะลูก
เอาเลยนะกินด้วยลูก
อืม เราเจ็บมืออ่ะ
โอเค
ตกงกมาก
อืมกินเนอะอร่อย แซ่บ
เดี๋ยวด้วยเจ็บแจ๊บบอกดิ
อืมแซ่บ
แม่ แม่ใส่เสื้ออะไร
เสื้อมีปู
แล้วพ่อใส่เสื้ออะไร
พ่อใส่เสื้อสัตว์ประหลาดซุปเปอร์แมน
ต่อไปลูกแม่
อืมสไปเดอร์แมน
ไม่อยากโน่นอยากนี่อยากนั่นกูลืมซื้อหน่อไม้กูเลย
ลูกแม่ใส่เสื้ออะไร
อืม
แม่หกหมดแล้ว
อืมไม่เป็นไรลูก
สั่งเหมือนกันห้าหกคน
มันเป็นเด็ก
กินเป็นเด็ก <laughs> กินเป็นเด็กว่ะ
แม่ ทำปากมาหมดเลยเนี่ย
เออ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แซ่บ
จูเนียร์ก็เลอะปาก
อืม
ไอ้รีบเคี้ยวเร็ว
อร่อย